แจ้งข่าวเช้าวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม 66 ครับ วันนี้อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะครับผม เลือกสสแล้วก็เลือกพรรคครับ บัตรสีม่วงเลือกสส บัตรสีเขียวเลือกพรรคครับผม อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะครับ รวมถึงคลิปนี้ผมก็จะมาพูดข่าวสารอัปเดตวันโอนเงิน และข่าวสารทั้งสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ แล้วก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมด้วย รวมถึงกลุ่มที่ยืนยันตัวตนใหม่ด้วยนะครับ ทั้งเงินผู้สูงอายุผู้พิการ เงินอุดหนุนบุตร เงินอสม อสส วันโอนเงินประกันรายได้เกษตรกรนะครับ ทั้งยางพาราแล้วก็ข้าวนะครับผม รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เราไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel กันด้วยครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับแจ้งข่าวสารเช้าวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม 66 นะครับผม วันนี้ 14 พฤษภาคม 66 อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันครับ 8 โมงเช้าจนถึง 17 นาฬิกาครับนำบัตรประจำตัวประชาชนไปด้วยนะครับผม บัตรสีม่วงเลือกสสคนที่รักครับ บัตรสีเขียวเลือกพรรคที่ชอบครับผมกาได้บัตรละ 1 ช่องเท่านั้น 1 กากบาทเท่านั้นนะครับผม ต่อ 1 บัตรนะครับ ท่านผู้ชมครับกำหนดการโอนเงินอสม อสสนะครับ 15 พฤษภาคม 66 นี้นะครับก็จะโอนเข้าบัญชีพ่อแม่พี่น้องอสม อสสครับ 1,000 บาท 15 พฤษภาคม 66 ส่วนเดือนมิถุนายนก็จะโอนวันที่ 15 มิถุนายน 66 นะครับ ส่วนเงินผู้สูงอายุผู้พิการและเงินอุดหนุนบุตร 600 ถึง 1,000 บาทนั้นจะโอนในวันที่ 10 พฤษภาคม 66 ที่ผ่านมาอันนี้โอนไปแล้วครับผม และวันที่ 9 มิถุนายน 66 สำหรับเดือนหน้านะครับ โอนเร็วขึ้นเพราะว่าวันที่ 10 มิถุนายนนั้นเป็นวันหยุดราชการครับ ท่านผู้ชมครับ ส่วนเงินสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดจะมีดังนี้นะครับผม เริ่มที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าครับ บัตรใบเก่าจะมีวงเงินสุดท้ายที่อาจจะได้รับ คือวงเงินคืนค่าไฟฟ้าค่าน้ำประปา จะโอนในวันที่ 18 พฤษภาคม 66 เป็นงวดสุดท้ายแล้วสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าครับ และบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าจะใช้ได้ถึงวันที่ 27 กันยายน 66 นี้แล้วนะครับ หลังจากนี้ไปก็จะไม่สามารถใช้งานได้อีกครับ โดยสามารถตรวจสอบวงเงินได้ที่ call center 02 109 2345 หรือร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้นะครับ ตรวจสอบว่ามีวงเงินเหลืออยู่หรือไม่ก็ให้รีบใช้ให้หมดนะครับสำหรับการเปิดลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ผู้ที่ลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ หรือว่าลงทะเบียนไม่ทันนะครับ ให้รอการประกาศจากกระทรวงการคลังอีกครั้งว่าจะกำหนดลงทะเบียนอีกครั้งเมื่อไหร่ โดยแหล่งข่าวจะมีการเปิดลงทะเบียนทุกปีนะครับ คาดว่าอาจจะเป็นสิ้นปีหรือว่าต้นปีหน้านะครับผมรอการประกาศจากกระทรวงการคลังอีกครั้งนะครับ สำหรับผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์แล้วยื่นอุทธรณ์ไปแล้วจะมีการประกาศผลการยื่นอุทธรณ์นะครับขยับเวลามาประกาศเร็วขึ้นเป็นการประกาศผลรอบยื่นอุทธรณ์ในวันที่ 12 มิถุนายน 66 นะครับประกาศผลรอบยื่นอุทธรณ์วันที่ 12 มิถุนายน 66 ครับผมสำหรับเกษตรกรที่มีชื่อในสมุดเล่มเขียวสมุดทะเบียนเกษตรกรมีการอัปเดตผลใหม่ครับผลสวัสดิการแห่งรัฐถ้าหากเข้าไปตรวจสอบแล้วผ่านเกณฑ์ให้รีบยืนยันตัวตนภายในวันนี้นะครับ 14 พฤษภาคม 66 แล้วจะเริ่มใช้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ 18 พฤษภาคม 66 ครับแต่ไปหลังจากนี้ได้ไหมได้ครับผมก็จะไปเริ่มใช้สิทธิ์ในเดือนมิถุนายนแทนนะครับผม โดยจะมีวงเงินย้อนหลังให้นะครับจะเป็นวงเงินซื้อสินค้า300 บาทของเดือนเมษายนที่จะเข้ามาด้วยนะครับย้อนหลังแค่วงเงินเดียวนะครับสำหรับใครที่ผ่านเกณฑ์แล้วก็ให้รีบยืนยันตัวตนยังมีบางส่วนที่ผ่านเกณฑ์สวัสดิการแห่งรัฐแล้วยังไม่ได้ยืนยันตัวตนก็ให้รีบดำเนินการยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยภาย ที่ธนาคารกรุงไทยนะครับส่วนกำหนดการว่าจะหมดเขต ยืนยันตัวตนหรือไม่ไม่มีนะครับผมสำหรับกำหนดการว่าจะหมดเขตยืนยันตัวตนหรือไม่ไม่มีวันหมดเขตนะครับก็ถ้า สะดวกให้รีบไปก็แล้วกันสำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์แล้วยังไม่ได้ยืนยันตัวตนนะครับผม สำหรับกำหนดการโอนเงินใหม่นะครับของสวัสดิการแห่งรัฐสิทธิ์ใหม่นะครับจะมีวงเงินผู้พิการ200 บาทที่เปลี่ยนวันโอนนะครับจากเดิมโอนวันที่ 20 ของทุกเดือนเปลี่ยนมาเป็นโอนเร็วขึ้นเป็นวันที่ 19 ของทุกเดือนโดยเดือนพฤษภาคมนี้ก็จะโอนเงินผู้พิการ200 บาทที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ 19 พฤษภาคมครับผมและก็ในเดือนต่อไปก็จะโอนทุกวันที่ 19 นะครับโดยการโอนเงินนั้นก็จะโอนเข้าพร้อมเพย์เลขประชาชน 13 หลักเข้าไปที่บัญชีธนาคารของผู้พิการโดยตรงครับแต่ถ้าหากผู้พิการท่านใดที่ยังไม่ได้เปิดบัญชีธนาคารเงินผู้พิการ200 บาทนี้ก็จะโอนไปที่บัญชีธนาคารเดียวกันที่ได้รับเบี้ยผู้พิการ800 บาทซึ่งก็จะสะดวกกับผู้พิการนะครับถ้าหากใครรับเป็นเงินสดอยู่สำหรับเบี้ยผู้พิการ800 บาทก็แนะนำให้ติดต่ออบต.เทศบาลหรือว่าเขตเพื่อดำเนินการรับเบี้ยผู้พิการ800 บาทเป็นบัญชีธนาคารอาจจะรับในส่วนของบัญชีธนาคารของผู้ดูแลก็ได้นะครับผม ส่วนในวันที่ 1 มิถุนายน 66 นะครับในเดือนหน้าเลย 1 มิถุนายน 66 ก็จะมีวงเงินเข้ามาที่บัตรประชาชนของผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเป็นเงินซื้อสินค้า300 บาทเงินค่ารถโดยสาร750 บาทแล้วก็เงินค่าก๊าซหุงต้ม80 บาทต่อ3เดือนสำหรับคนที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ค่าก๊าซหุงต้มนะครับวงเงินทั้งซื้อสินค้าค่ารถโดยสารจะถูกตัดไปแต่ละเดือนครับถ้าหากใช้ไม่หมดอย่างเช่นเดือนพฤษภาคมนี้ใช้ไม่หมดนะครับก็ จะไปเริ่มเดือนใหม่มิถุนายนโดยเดือนนี้ก็จะถูกตัดทิ้งไปถ้าใช้ไม่หมดนะครับจะไปเริ่มเดือนใหม่ทุกวันที่1นะครับผมใครที่เริ่มใช้สิทธิ์ครั้งแรกนะครับในเดือนมิถุนายนจะมีการตกเบิกวงเงินให้ย้อนหลังของเงินซื้อสินค้า300 บาทเดือนเมษายน300เดือนพฤษภาคม300แล้วก็มิถุนายนอีก300ก็จะเป็น900นะครับถ้าหากใครใช้สิทธิ์ครั้งแรกเดือนมิถุนายนแต่ก็มีพ่อแม่พี่น้องแจ้งข่าวมาว่ายังไม่มีเงินให้ย้อนหลังก็ แจ้งข่าวกันได้ที่ใต้คลิปนะครับก็ใครที่วงเงินไม่ครบยังไงก็แจ้งข่าวกันได้ที่ใต้คลิปครับผมสำหรับประกันรายได้ยางพารานะครับ จะมีการโอนเงินประกันรายได้ยางพาราอีก2งวดนะครับก็คืองวดวันศุกร์ที่19และวันศุกร์ที่26พฤษภาคม66นะครับผมซึ่งก็มีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางก็แจ้งข่าวมาแล้วว่ามีการได้รับเงินประกันรายได้ยางพาราแล้วบางส่วนก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับประกันรายได้ข้าวท่านผู้ชมประกันรายได้ข้าวเมื่อวันที่12พฤษภาคม66ที่ผ่านมาก็มีการประกาศ ราคากลางของประกันรายได้ข้าวงวดที่30และ31แล้วครับโดยจะมีการจ่ายชดเชยเฉพาะข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่เท่านั้นนะครับ งวดที่30จ่ายชดเชยตันละ339บาท72สตางค์งวดที่31ชดเชยตันละ313บาท92สตางค์ครับผม สำหรับการตรวจสอบสถานะการโอนเงินสามารถตรวจเช็คได้ที่เว็บไซต์ของธกส.ครับส่วนประกันรายได้มันสำปะหลังข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และปาล์มน้ำมันปรากฏว่าราคาปัจจุบันนั้นสูงกว่าราคาประกันครับเลยไม่มีการจ่ายชดเชยสำหรับพืช3ชนิดที่เหลือนะครับผมโอเคท่านผู้ชมสำหรับการแจ้งข่าวสารเช้าวันนี้นะครับ14พฤษภาคม66ที่สำคัญอย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะครับผมแล้วก็ อย่าลืมนำบัตรประชาชนไปด้วยแล้วก็เสื้อผ้าที่ใส่ไม่แนะนำให้ใส่เป็นเสื้อที่แสดงสัญลักษณ์ของพรรคต่างๆหรือว่าเบอร์ของคนไหนหรือว่าแสดงถึงคนไหนนะครับผมก็แนะนำให้ใส่เสื้อปกติไปเสื้อปกติที่ไม่มีการแสดงสัญลักษณ์ใดๆในการเลือกตั้งนะครับผมก็อย่างเสื้อที่ผมใส่นี้เป็นเสื้อกีฬาท่านผู้ชมออกเป็นเสื้อกีฬานิดนึงนะครับเป็นเสื้อคอโปโลเป็นเสื้อกีฬาราคาไม่แพงด้วย100กว่าบาทเอง100ประมาณ150โดยประมาณก็ถ้ากดส่วนลดก็จะราคาถูกกว่านี้สวมใส่สบายท่านผู้ชมจะเป็นเสื้ออีกประเภทหนึ่งที่ผมใส่นะครับก็อีกประเภทหนึ่งก็สวยงามใช้ได้เลยท่านผู้ชมลิงก์สั่งซื้อผมจะแปะไว้ในคลิปนะครับผมลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมอย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะครับแล้วก็วันนี้พักผ่อนกันอย่างมีความสุขด้วยนะครับผมสวัสดีครับ